28 เมษายน 2565 ขับรถมาก็มาเจอ ช่วงสามแยก สี่แยกกันนะ ปฏิบัติงานโดยไม่มีรถหลวงเลยสักคัน โอเค สวัสดีครับพี่ ปฏิบัติงานอะไรอยู่ครับพี่
ซ้อมแผนเผชิญเหตุ
ซ้อมแผนเผชิญเหตุ
ซ้อมแผนเผชิญเหตุ141
เหรอพี่ ซ้อมแผนเผชิญเหตุ ซ้อมแบบไหนไม่รู้เดี๋ยวต้อง <laughs> โอเค การปฏิบัติหน้าที่ก็ดีนะ <coughs> มีการซ้อมแผนเดี๋ยวเราลงไปดูกันว่าเขาจะซ้อมอะไรยังไง มีเจ้าหน้าที่อยู่หนึ่งนาย สองนาย
รถเก๋งสีขาวป่ะ เอาวิ่งมา
ซ้อมแผนเผชิญเหตุโอเคเราดูการทำงานซ้อมแผนเผชิญเหตุนะครับ
สวัสดีครับท่านเดี๋ยวผมขออนุญาตนี้นะครับพอดีเขาซ้อมแผนเผชิญเหตุนะครับอันนี้ว่ามันเป็นลักษณะรถเดียวกับรถของท่าน
พี่วาง
ไม่ใช่ครับขอแป๊บเดียว นะตรงเนี้ยครับตรงเนี้ยเดี๋ยวผมขออนุญาต
ซ้อมแผนเผชิญเหตุนะครับ
ที่ใส่แมส
ของสภ.ปากพลี
ไม่มีอะไรนะครับแค่
เอาเลยนะ
ตอนนี้เรา ได้ตรวจ รถเก๋งนะครับซึ่งท่านดูลักษณะแล้ว รถเก๋งทะเบียนไม่ตรง กับ ที่ทางศูนย์แจ้งมานะครับ เราได้ตรวจค้นนะครับ ตอนนี้ได้ตรวจค้นแล้วไม่มี ผู้ต้องสงสัยมาคนเดียวก็คือไม่น่าใช่นะครับ
อันนี้คือการซ้อมแผนเผชิญเหตุของสภ.ปากพลีนะครับ
เชิญครับผมขอบคุณมากนะครับ
แล้วก็ ออกมาซ้อมแผน
ท่านตำรวจครับ <coughs> รบกวน <coughs> ประชาสัมพันธ์หน่อยครับ
เขาประชาสัมพันธ์ทั้งทางไลน์ทางอะไรแล้วครับ
ครับก็คือเราซ้อมแผนเผชิญเหตุ
ครับผม
อันนี้มีการ <coughs> เหมือนกับซักซ้อมเฉยๆใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่ใช่
<coughs> ไม่ได้เหตุการณ์จริงใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อ๋อ
ครับ
สมมติว่ามีแผนเผชิญเหตุว่า มีรถลักษณะนี้ <coughs> คนร้ายใช้ประมาณนี้ เราก็ มีการวอมาเราก็มาตั้งจุดเขาเรียกว่าจุดสกัดใช่ไหมพี่
ใช่ครับจุดเก้าสกัดจับ
โอเค
จุดเก้า
จุดสกัด
ครับผม
โอเคเผอิญ
จุด
ลงดูการทำงานครับแล้วประชาสัมพันธ์
ครับ
อ๋อ
อันนี้คือการซักซ้อมเฉยๆใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่
ใช่ครับใช่ใช่
โอเค แล้วเราก็จะในการซักซ้อมเนี่ยเราก็จะมีป้ายเขียนติดไว้
ถูกต้องครับผมประชาสัมพันธ์
ชัดเจน พื้นที่ซ้อมแผนเผชิญเหตุ
ใช่
โอเค
ชัดเจนครับ
ก็จากสภ.ปากพลี
ถูกต้องครับผม
ครับ แล้วเราได้มีการซักซ้อมอย่างนี้กันบ่อยๆก็ดีนะพี่นะ
ถูกครับผมครับ
บ่อยๆก็ดีเพราะว่า
เป็นนโยบายของ
อย่างน้อยๆมันก็เป็นการป้องปรามพี่สมมุติเราซักซ้อมเผชิญเหตุแต่กลับกันเราอาจจะเจอ
ครับ
คนที่คิดว่าที่เราไม่ได้อยู่ในสายตาก็ได้ถูกไหมพี่
ครับ
ในการตรวจค้นเป็นเรื่องของปกติ
ไปไหนครับเนี่ย
บ้านพระจีนครับ
โอ้ปจีน หาหมวกใส่หน่อยเนาะ
ตักเตือนได้พี่ตักเตือน
หน่วยเขาอยู่นี่ครับเนี่ย
อ๋อเป็นเจ้าที่ เจ้าที่ป่าไม้ ดีครับเชิญ
นี่คือการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุของสภ.ปากพลีครับ คืออย่างนี้เราต้องมีการ ซักซ้อมว่าสมมติ เรา จะดูรถประมาณนี้ประมาณนี้ใช่ไหมพี่เราก็ซักซ้อมว่าเห็นรถต้องสงสัย ก็เรียกตรวจค้นแต่ก็ขออนุญาตอย่างถูกต้อง
ใช่
แล้วเราก็ต้องบอกด้วยใช่ไหมพี่ว่าเป็นการซักซ้อมถูกไหมพี่โอเค ดีครับพี่ แต่บางทีมันก็ อุปกรณ์มันดูน้อยไปหน่อยนะพี่นะ
ครับผมครับ
ก็เป็นเหตุเร่งด่วนครับเราก็ ในพื้นที่ เราเตรียมเท่าที่เราเตรียมได้ ต้องอาศัยความ
แต่ถ้าเกิดว่าซักซ้อมเผชิญเหตุจังหวัดนครนายกมันก็น่าจะมีแบบ ป้ายใหญ่ๆหน่อยใช่ไหมพี่ ป้ายใหญ่ๆหน่อยมีชื่อผู้ควบคุม ในแผนนี้อย่างชัดเจนหน่อยไหมพี่
อ๋ออันนั้นคือถ้าเป็น
ถูกไหม
อันนั้นเป็นด่านหลักๆครับ
ด่าน
โอเค
หลักด่านใหญ่
อันนี้ท่านอุชิต
อันนี้เป็นด่านย่อย
วาจาสัตย์
ในระดับตำบล
โอเค ส่วนใหญ่ท่านก็ดูในพื้นที่นี้เป็นหลัก
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมชุดนี้ดูพื้นที่เป็นหลัก เผอิญ ผมเห็นว่าโอเคสมมติว่าเป็นงานซักซ้อมแต่มันไม่ได้เห็นมีรถหลวงมาเลยสักคันหนึ่ง <laughs> ก็เลยโอเค
โอ้
มันน่าจะเป็นแบบ อะไรส่วนตัวหน่อยใช่ไหม
รถหลวง
อันนี้เป็นเหตุ
รถหลวงมันไม่พอใช้อะ
รถหลวงไม่พอใช้ ฝากไปถึงผู้กำกับปากพีครับท่านชื่ออะไรนะ ท่านชื่ออะไรนะ ผู้กำกับปากพีอ่ะ
ไม่มีเงินซื้อแล้วครับ
ผู้กำกับไม่มีเงินซื้อ
ไปซื้อรถหลวงแจกหมดไม่ได้แล้วครับ
ไม่อย่างน้อยๆท่านออกมาเป็นบัตรหน้าที่ออกมาเป็นชุด เดี๋ยวน้อยๆมันก็มีรถหลวงมาสักคันหนึ่งก็ยังดีเอาไว้ขนอุปกรณ์เนี่ยผมเข้าใจการทำงานนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าเราออกมาปฏิบัติหน้าที่ในส่วนของราชการเนี่ย ซักซ้อมแผนตามระเบียบที่ท่านผู้บังคับบัญชากำหนดมาเนี่ย อันนี้คือผู้บังคับบัญชาต้องกำหนดถูกไหมฮะโอ้โหแ
มีเป็นบางจุดที่มีเป็นบางจุดมี
ล้วท่านต้องเอารถส่วนตัวมาใช้เนี่ยผมเห็นใจมากเลยนะเบิกน้ำมันกับใครเนี่ย เบิกน้ำมันกับใครครับพี่
ก็น้ำมันเติมเองครับผม
น้ำมันเติมเอง รถหลวงก็ไม่มีให้ใช้แล้วเวลาท่านจะต้องขนของเนี่ยของหลวงทั้งนั้นเลยที่ <laughs> มันต้องรถหลวงครับเรียนไปถึงผู้กำกับปากพีนะครับ ถ้าไงเวลาเจ้าที่มาซักซ้อมเผชิญเหตุอย่างเงี้ย ซักซ้อมเสมือนจริงอย่างเงี้ย มันต้องเอารถหลวงมาให้พวกท่านใช้กันครับไม่ใช่รถส่วนตัวครับน้ำมันก็ต้องเติมเองอีก น่าเห็นใจครับ น่าเห็นใจเป็นอย่างยิ่ง แล้วท่านก็เอารถหลวงมาใช้ เอารถส่วนตัวมาใช้ <coughs> ต้องขออนุญาตเลยครับ ท่านครับ รถคันนี้ ขออนุญาตนะครับท่าน รถคันนี้ ของเจ้าหน้าที่ชัดเจนนะ ไม่ติดแผ่นป้ายเสียภาษีนะครับสภ.ปากพีรถตำรวจชัดเจน <coughs> ไม่แสดง แผ่นป้ายเสียภาษีนะครับ เพิ่นขออนุญาตเดินดูเพราะว่า <coughs> พี่ครับ <laughs> ชัดเจนพี่เขาไปถ่ายรถผมละ ว่าผมภาษีขาดพี่ยังไงต่อไหม <coughs> รถผมภาษีขาดครับ ดูแผนซักซ้อมเผชิญเหตุ แผนซักซ้อมเผชิญเหตุนะครับ รถส่วนตัวทั้งนั้นเลยนะ <laughs> แล้ว รถที่ เอามาใช้เนี่ยก็เป็นรถส่วนตัวแล้วก็ไม่ติดแผ่นป้ายเสียภาษี แล้วเมื่อกี้ ท่านก็มาถ่าย ใครติดตามพี่หนุ่มอยู่เนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่าวันนี้พี่หนุ่มกำลังจะไปต่อทะเบียนภาษีขาด เมื่อกี้เขาก็มาถ่ายอยู่ แล้วเดี๋ยวท่านพี่หนุ่มจะไปถามหน่อย ว่า ยังไงต่อไหมครับ ท่านผู้หมวดก็เมื่อกี้ถ่าย รูปภาษีผมแล้วเราเห็นยังไงบ้างครับภาษีขาดอยู่
ขอโทษนะครับขออนุญาตปฏิบัติหน้าที่ก่อนนะครับ
เอาเชิญพี่โอเคผมก็แค่มาพูดคุยประชาสัมพันธ์ให้ท่านประชาสัมพันธ์การทำงานได้
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตปฏิบัติหน้าที่ก่อน
เชิญครับพี่เชิญครับพี่โอเคไม่ต้องคุยกับผมก็ได้
ครับครับครับขออนุญาตครับ
แล้วยังไงต่อไม่เห็นผู้หมวดเขาไปถ่าย เห็นผู้หมวดเขาไปถ่ายรถผมว่าภาษีขาดอยู่ผู้หมวดครับ ภาษีผมขาดอยู่ยังไงต่อไหมฮะ
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร
ไม่ถ้าท่านจะดูผมจะเอาใบสั่งให้ดู
ไม่เป็นไรครับ
ผมกำลังจะไปต่ออยู่แล้วครับวันนี้ตั้งใจอยู่ ผมมีใบสั่งอยู่ครับ
ขออนุญาตปฏิบัติหน้าที่
เชิญครับพี่ เชิญซักซ้อมเผชิญเหตุต่อ เป็นเรื่อง ที่ดีนะครับ ก็ฝากถึงผู้กำกับปากพลีครับ หรือ ท่าน ผู้การจังหวัดนครนายกเลยก็ได้นะ ฝากถึงท่านผู้การจังหวัดนครนายกเลยครับ ลูกน้องของท่าน ซักซ้อมแผนเผชิญเหตุ นะ ใช้รถส่วนตัวกันมาทำงานทั้งนั้นนะครับ แล้วก็บอกว่ารถหลวงไม่พอใช้ ในเมื่อมาทำงานให้กับหลวง มาทำงานปกป้อง อาชญากรรม ป้องปรามนะครับ ตรวจค้นซักซ้อม รบกวนใช้รถหลวงมาเถอะครับนะ มันจะดูมีสง่าราศี ระดับผู้หมวดมีอยู่2นายนะครับ ใน10 1นาย แล้วก็เป็นที่น่า สังเกตว่า ทำไมเอารถส่วนตัวกันมาใช้นะครับ แล้วรถส่วนตัวซึ่งเป็นรถกระบะนะครับ เมื่อกี้ที่เราเห็นไม่แสดงแผ่นป้ายเสียภาษีก็ไม่ทราบว่าเป็นรถใคร นะครับในเมื่อเอารถไม่แสดงแผ่นป้ายเสียภาษีมาใช้ในทาง ไม่แสดงนะครับใช้คำว่าไม่แสดงนะครับ มันก็ผิดกฎหมาย นะ แล้วในรถก็มีเสื้อกั๊กของตำรวจอย่างชัดเจน แล้วก็ใช้มาในการทำงานอย่างชัดเจน นะอย่างวันนี้พี่หนุ่มตั้งใจออกมาก็ เตรียม ลงเตรียมเล่มอะไรมาเรียบร้อยแล้วล่ะครับ จะมาต่อภาษีของตัวเองที่ขาดอยู่ 5-6 วัน นะ ก็ปล่อยให้ท่านซักซ้อมไปนะครับ ปล่อย ให้ท่านซักซ้อมไปก็ไม่รู้จะใช้เวลาซักซ้อมอีกนานไหมนะครับ ฝากไปถึงผู้การจังหวัดนครนายกครับ ลูกน้องของท่าน4นายออกมาปฏิบัติหน้าที่โดยใช้รถส่วนตัวออกมาปฏิบัติงานเนี่ย รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยครับนะ ผมรู้สึกเป็นเกียรติมากเลยครับ นะ อันนี้คือทุ่มเท แรงกายแรงใจ1กพ7856วล1233นะครับวพ71กง6475พร้อมกับแผงกั้นที่มีระบุว่าจังหวัดนครนายกอยู่2อันนะครับ แล้วก็มีป้ายเล็กๆเขียนว่าซ้อมแผนเผชิญเหตุนะครับ โดยที่ไม่ระบุว่าใคร เป็นผู้ควบคุม นะครับ <coughs> รถซาเล้งก็ถ่ายผมก็ไม่รู้ว่าถ่ายเพื่ออะไรนะ รถซาเล้งของ ผู้สูงอายุ2คนที่ขับมา ไม่มีทะเบียนหรือยังไงก็ไม่รู้ อ๋อโอเคถ่ายรูปว่ารถแจ๋ว ถ่ายรูปว่ารถแจ๋ว แล้วท่านนี้ครับ มาถ่ายป้ายภาษีของพี่หนุ่มด้วยตรงเนี้ย มาถ่ายว่าภาษีขาด ก็ปล่อยให้ท่านทำงานไป ปล่อยท่านซ้อมแผนเผชิญเหตุไปนะครับ รถ น้ำรถน้ำกัน โอเค งั้นฝากไว้นะครับฝากไว้ให้คิด มันคือการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุ พี่หนุ่มจะยอมเสียเวลาอยู่เป็นเพื่อนท่านสักพักหนึ่ง ดูซิว่าท่านจะยังไง นะครับ ดูซิว่าท่านจะซ้อมนานไหมเพื่อนไม่ได้ถามว่าท่านซ้อมเวลาไหนถึงเวลาไหน เห็นรถพอ วิ่งผ่านกันไปอย่างเนี้ย เห็นชัดเจนว่าไม่ติดแผ่นป้ายเสียภาษีท่านก็ปล่อยวิ่งผ่านอยู่นะ อันนี้ขับมาเจอเฉยๆนะ ขับรถจะมาทำธุระเจอเฉยๆเลยครับตรงนี้เรียกว่า ทางหลวงชนบทนย4008เป็นตรงนี้เขาเรียกแยก เหมือนแยกหนองแสงอะนะ แยกหนองแสง เลี้ยวขวาไปนี่ออกศรีนาวา ตรงเนี้ย วัดอะไรวะ วัดอะไรไม่รู้จำไม่ได้ละ โอเคงั้นพี่หนุ่มไปแล้วกันโอเคครับมีธุระเปล่าปังสวัสดีครับ